สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอยู่กับ Horizon 300 SR จาก Alpha Volantis นะครับผมในงาน Motor Expo ครับ 2023 Impact Challenger Hall เมืองทองธานีเหมือนเดิม นะครับ ก็เดินผ่านมานะ แล้วก็เจอ Alpha Volantis Horizon 300 SR คันนี้จอดอยู่นะครับ ก็เลยเดินแวะเข้ามาดูซะหน่อยนะ สัมผัสตัวจริงหน่อยเพราะว่าแซวเขาไว้เยอะนะ ก็จากที่เห็นนะครับ หลายๆ จุดนั้นต้องบอกเลยว่าออกแบบมาได้สวยงามนะ หน้าตาตัวรถนั้นหล่อเท่จริงๆครับ ค่อนข้างเนี้ยบนะ จากที่ดูรอบๆคันนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์เป็น Full Digital นะครับ เป็นไง ดูดีใช้ได้เลยใช่ไหมล่ะ แล้วก็ฝั่งของสวิตช์ต่างๆนะครับ ตัวประกับก็ให้มาครบครันนะครับ ถือว่าดูดีเลยนะ เดี๋ยวลองถ่ายรอบๆดูนะครับ เห็นไหม สวยงามสะดุดตาครับผม โดยกลุ่มลูกค้าของแบรนด์นี้แล้วก็รุ่นนี้นะครับ คือกลุ่มลูกค้าที่ค่อนข้างจะพรีเมียมนิดนึงนะครับ อยากได้รถสกูตเตอร์นะครับ ที่มีความคลาสสิก มีความโมเดิร์นและพรีเมียมหรูหราประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตัวแต่งเนี่ยก็อาจจะสำหรับคนที่ชอบความสปอร์ตนิดนึงก็ได้นะ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นแบบ ครอบเบาะมาให้นะครับ แล้วก็เป็นตูดเป็ดอย่างนี้เลยนะครับ หล่อเท่อยู่นะไอ้ตูดเป็ดตัวนี้นะ ก็เป็นวัสดุแบบพลาสติกนี่แหละครับ <laughs> ก็ดูดีนะครับ สวยงามดี แล้วก็ถัดลงมาอีกนิดนึงนะครับ ด้านหลังนี้จะเป็นโช้คหลังคู่นะครับ พร้อมด้วยดิสเบรกนะครับผม ก็ถือว่าให้มาใช้ได้อยู่ครับ ส่วนวัสดุตัวรถนะครับ ก็ไม่ใช่เหล็กครับผม แม้ว่าราคาของ Horizon 300 SR คันนี้จะสูงถึง 149,900 บาท แต่ว่าวัสดุไม่ใช่เหล็กนะครับ ซึ่งตัววัสดุนี่แหละครับที่ทำให้หลายๆคนอาจจะเอ็นเอียงนิดนึงนะครับ ว่าโหให้มาแบบนี้แต่ทำไมราคาสูงจังอะไรเงี้ยก็มีหลายๆคนทักท้วงนะ แต่อย่าลืมนะครับ 149,900 เนี่ยเป็นตัวแต่งนะครับเป็นตัว SR เนาะซึ่งมันก็แพงของแต่งนั่นแหละครับ โดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคครับ หากคุณมีเงินมากพอที่อยากจะได้รถรุ่นนี้ ผมก็ถือว่าผมเชียร์อยู่นะ เพราะว่าด้วยดีไซน์นั้นก็เรียกได้ว่าแทบจะไม่เหมือนใครบนท้องถนนแล้วครับ ยิ่งเป็นตัว SR ด้วยเนี่ย ผมว่าน่าจะหล่อเท่ใช้ได้อยู่นะครับ ซึ่งจากความเห็นในช่องเรานะครับ ที่มักจะพูดถึง Horizon 300 SR คันนี้ก็มักจะบอกกันเสมอครับว่าหน้าตาของมันหล่อเท่เกินห้ามใจนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยคนส่วนใหญ่ที่ไม่ได้เลือกซื้อก็อาจจะเป็นเรื่องของ branding นะครับ แล้วก็เรื่องของราคารวมไปถึงสิ่งที่ให้มาคู่กับราคาเนี่ยมันอาจจะดูแพงไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าตัว SR เนี่ยสวยจริงๆนะสำหรับตัวจริงที่ได้เห็นนะครับ เอาถัดไปอีกนิดนึงนะ ตรงนั้นมีตัว 300 ธรรมดาจอดอยู่นะครับ หน้าตามันอาจจะดูเรียบกว่า Horizon 300 SR นะครับ แต่ว่า แป๊บนึงนะครับ ผมขยับให้เขาก่อน นะ อ่าฮะ ครับ โอเค ผมมีคันหนึ่งข้างหลังไม่เป็นไร <laughs> ผมมาที่คันดำวันนี้นะครับ เป็น Horizon 300 เฉยๆนะครับ จากที่สังเกตตัวรถนะครับ ก็บอกได้เลยว่ามันดูเรียบกว่าตัว SR เยอะเลยนะครับ คันนี้เนี่ยมันจะให้อารมณ์เรียบหรูซะมากกว่านะครับ ตัวรถก็ถือว่าดูดีนะ วัสดุเองก็ ขอลองสัมผัสหน่อยละกัน นะ ก็แก๊กตามสไตล์พลาสติก ABS นะครับ แต่ว่าก็ดูหนาดีนะ ดูมีคุณภาพนะครับ งานสีงานอะไรเองก็ดูดีใช้ได้ครับ ดูรอบๆคันซะหน่อยนะครับ สิ่งที่แตกต่างจาก Horizon 300 SR นะครับ ก็คือพวกของแต่งรอบๆที่มันดูเกะกะรกๆ เหมือนอวกาศนั่นแหละ แต่ส่วนอื่นๆเหมือนกันนะ หน้าปัดเรือนไมล์ full digital เหมือนกันนะครับ ไฟหน้าไฟท้าย LED อะไรเงี้ยมีเหมือนกัน เครื่องยนต์เองก็เหมือนกันนะครับ แค่ตัว SR นั้นจะได้ของแต่งเพิ่มเข้ามาเท่านั้นเองนะครับ ลองดูนะ ก็ถือว่ามันก็ดูสวยอะสำหรับผมนะเดิมๆก็สวยแล้วนะครับ ตัวธรรมดาเนี่ยนะ ลองมาดูสีขาว สีขาวนี่ก็สวยนะ ตัวนี้มีแหลกท้ายครับ ติดเพิ่มมาแล้วก็ มีของแต่งนิดๆหน่อยๆนะ ตัวเบาะเองก็กระชับดีครับ อาจจะไม่ได้นิ่มมากนะ แต่กระชับแล้วก็เป็นเบาะ2ตอนนะครับ แหลกท้ายก็ดู ทั่วไปครับ ไม่ได้ว้าวอะไรแต่ว่ามันก็เป็นแนวทางให้สำหรับคนที่ต้องการได้นะครับ เพราะว่าเขามีทั้งแหลกท้ายมีทั้งชิวหน้าให้นะครับ ดูชิวหน้าก่อน ชิวหน้าเป็นอะคริลิกนะครับไอชิวแบบนี้นี่เมื่อก่อนฟิลาโน่ติดกันเป็นแถวเลยนะ แต่ผมว่า Horizon ติดแล้วสวยว่ะนะ แล้วก็พวกโลโก้พวกอะไรต่างๆ เขาออกแบบให้ดูมีความพรีเมียมนะครับ แต่ด้วยราคา 129,900 นะ เอาจริงๆสำหรับ Horizon 300 ธรรมดาเนี่ย มันก็ต้องดูดีตามราคานะครับ หากเอามาโชว์แล้วมันดูไม่ดีเนี่ย ผมว่าก็คงไม่มีคนสนใจนะ อ่ะ ไปดูกับตัว SR อีกรอบนะครับ สังเกตพวกโลโก้ต่างๆนะ ตัว SR เนี่ยเขาจะใส่สีสันมาให้นะ มันจะดูแบบสปอร์ตกว่าเห็นได้ชัดเลย แล้วก็ข้างๆนะครับ มี Horizon 150 นะครับ จะเรียกว่าไงดีอ่ะ รุ่นที่ จะไม่ค่อยมีคนสนใจสักเท่าไหร่ก็ได้มั้ง คือหลายๆคนที่เข้าบูธที่มาจะสนใจตัว 300 มากกว่านะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ก็เป็นอนาล็อกกึ่งดิจิตอลนะครับ แต่ก็ต้องพูดตรงๆนะสำหรับผมผมมองว่าตัว 150 นั้น มันไม่สวยเท่า 300 จริงๆนะ แล้วก็เรื่องของงานประกอบเรื่องของอะไรจากที่จับๆดูผมว่ามันดูไม่แน่นเท่ากับตัว 300 นะครับ ทั้งที่ราคาของตัว 150 นั้นก็ ประมาณ 70,000 ต้นๆเลยนะ ถือว่าสูงสำหรับ 150 ซีซีนะครับ แต่พวก งานออกแบบต่างๆก็โอเคแหละ ยังใส่ดิสหลงดิสหลังมาให้นะครับ พวกท่อพวกอะไรก็ดูพ่นสีมาได้ดีครับ หลายๆจุดก็โอเคแหละมันก็ตามราคาของรถสไตล์นี้นะก็ดูเก็บงานมันเนียบดีแต่ว่ามันยังให้ความรู้สึกที่ ไม่แพงเท่ากับตัว300อ่ะคือถ้าตัว150ทำได้เท่ากับตัว300นะผมว่ามันน่าจะขายดีกว่านี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวลองจับเคาะๆดู นะ เนี่ยมันก็ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอ่ะแต่ว่า <laughs> ราคามันก็ไม่ได้สูงมากอะเนาะแต่ถ้าเทียบกับ150ด้วยกันนะครับในกลุ่มของสกูตเตอร์แนวๆเนี้ยมันก็ดูแพงไปนิดนึงสำหรับผมนะ แถมยังเป็นเครื่องคาบูด้วยอันนี้เรื่องใหญ่เลยตัวผมนี่รับไม่ได้ที่สุดคือจ่ายน้ำมันด้วยคาร์บูเรเตอร์ในปี 2023 เนี่ยไม่ค่อยใช่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวลองถ่ายพวก สวิตช์ต่างๆนะครับ ก็ดูดีนะ งานเนี่ยมันก็ดูเนียบครับมันใช้ได้แม้ว่าจะไม่เท่าตัว300แต่ว่าเรื่องของการตั้งราคากับพวกฟังก์ชันออปชันหรือว่าเครื่องยนต์ต่างๆนะครับมันค่อนข้างขัดกับความต้องการของ biker ในบ้านเราอะนะครับแล้วจริงๆในช่วงที่ Horizon เปิดตัวนะครับทั้ง150ทั้ง300เนี่ยในช่วงนั้นเนี่ยมีหลายๆรุ่นนะครับเปิดตัวพร้อมๆกันกับรถสไตล์เดียวกันนะครับมันก็เลยทำให้รุ่นนี้เนี่ยมันจางไปซะอย่างนั้นนะ แล้วก็ในงานนี้เนี่ยมันมีเปิดตัวอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็น Horizon 150 สีใหม่ตัวนี้เป็นสีใหม่นะครับ ก็ตามหน้าตาแล้วก็รู้สึกว่า ก็ใหม่ใหม่แค่สีอะแต่ว่ามันก็สวยดีนะ เห็นไหม มันมีการตัดนู่นตัดนี่กันนะครับแตกต่างกับตัวเก่านะครับตัวก่อนหน้านี้มันจะดูแบบ เน้นพรีเมียมเน้นหรูหรานะครับแต่ตัวใหม่มันจะมีความสปอร์ตนั่นแหละ แล้วเขาก็จะใช้สีโทนดำกับสีส้มเข้ามาตัดช่วยนะครับเพิ่มมิติตัวรถให้ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับก็ถือว่าดูดีนะกับสีสันตัวรถแบบนี้นะครับ ผมเกือบลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ซื้อ Horizon 150 นะครับในช่วงนี้นะก่อนวันที่ 31 ธันวาคมนี้นะครับไม่ว่าจะที่ไหนก็ได้ที่งาน Motor Expo ก็ได้หรือว่าที่อื่นก็ได้อะไรเงี้ยนะครับก็ลองสอบถามกันดูเนาะเขามี voucher ส่วนลดให้นะครับ 10,000 บาทนะจาก 72,900 ก็จะเหลือ 62,900 บาทนะครับก็เป็นว่าลดไปได้เยอะพอสมควรนะสำหรับคนที่สนใจรุ่นนี้อยู่ก็ไปหาจัดกันได้นะครับแหมตรงนี้นี่น่าจับไปหุ้มเคปล่าจริงๆเลยส่วนคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับหากใครอยากสัมผัสตัวจริงแบบผมเนี่ยก็มาได้นะครับที่งาน Motor Expo 2023